สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบานเย็นสุขสว่าง เป็นหัวหน้ากลุ่มแปรรูปหน่อไม้และเห็ดโคนของตำบลเจ้าวัด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ทางกลุ่มแปรรูปเราได้รับการสนับสนุนจากม.ราชภัฏนครสวรรค์ ที่สนับสนุนให้เราได้มีการแปรรูปเสริมจากที่เรามีอยู่แค่ในหมู่บ้าน เพื่อกระจายไปทั่วสารทิศค่ะ กลุ่มของเราเป็นกลุ่มแปรรูป โดยจัดตั้งโดยตำบลเจ้าวัดเรามีวัตถุดิบของหมู่บ้าน กลุ่มของเรามีหน่อไม้อัด หน่อไม้ดอง และเห็ดโคน เห็ดโคนสดค่ะ เห็ดโคนของเราอยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์ เห็ดมีความกรอบหวานอร่อยหอม พิเศษจากที่อื่นก็คือของเรากินอร่อยและหวานหอมค่ะ ฤดูกาลของเขาจะอยู่ในช่วงเดือนกันยาตุลาคมของทุกปี ช่วงเห็ดโคนมันเป็นที่เราเก็บสดไม่ได้ เราก็จะมีวิธีการทำนำเห็ดมาล้าง แล้วก็มาหมักด้วยน้ำปลาชูรสนิดหน่อย แล้วก็ต้ม ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็เอาออกมา แล้วก็บรรจุผลิตภัณฑ์ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็นำไปใส่ช่องฟิตหรือว่าขายได้เลยค่ะ หน่อไม้ดอง เราได้หน่อไม้จากป่า เราปอกเสร็จเราล้าง ล้างแล้วก็มาสับ สับได้ที่แล้วเราก็แช่น้ำไว้1 คืน เพื่อที่จะเอาน้ำหืนออก เสร็จแล้วเราล้าง หน่อไม้2 ครั้ง แล้วก็มานำข้าวเกลือ เกลือข้าวเสร็จแล้วเราก็ยัดใส่ ถุงหรือว่าภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ เพื่อที่จะจำหน่ายหรือว่าเอาไว้กินช่วงที่หน่อไม้ไม่มีค่ะ หน่ออัดก็ทำเหมือนกันค่ะนำหน่อไม้มาจากป่าเสร็จแล้วเรามาปอกล้าง ล้างเสร็จแล้วเราต้มน้ำ ต้มน้ำแล้วก็เอาเกลือใส่นิดนึง เพื่อที่ว่าจะให้หน่อสดและหน่อเหลือง เราต้มหน่อประมาณ 15-20 นาที แล้วก็บรรจุใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เก็บไว้ขายหรือว่ากินในช่วงที่ไม่มีหน่อหรือว่าช่วงหน้าแล้งเพื่อจำหน่ายได้ด้วยค่ะ ใครสนใจติดต่อได้ที่นางสาวบานเย็นสุขสว่าง 091-606-7548 ที่ของตำบลเจ้าวัด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี มาที่นี่ไม่ผิดหวัง เห็ดโคนสดใหม่ หน่อไม้สดใหม่จากป่าและของธรรมชาติไม่มีสิ่งเจือปน จากสารพิษอะไรทั้งสิ้นค่ะ